ล่าสุด ธนาธรชี้ กรณีบอส สะท้อนสองมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้ไลฟ์สดจากจังหวัดพิษณุโลกจัดรายการ ก้าวหน้าทอล์ก คุณถามเราตอบ เป็นตอนที่ 2 กล่าวว่า วันนี้ตนเดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกนั้นเนื่องจากภารกิจของคณะก้าวหน้าในเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ซึ่งตนมีความต้องการมาเห็นสภาพหน้างานจริง เพื่อนำไปต่อยอดสำหรับการทำนโยบาย และขอเชิญชวนทุกคนที่มีความสนใจในการพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่นของตัวเอง ร่วมสมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับคณะก้าวหน้า ซึ่งกำลังเปิดรับสมัครอยู่ในเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้าในขณะนี้ จากนั้นนายธนาธรได้ตอบคำถามที่ประชาชนทางบ้านส่งเข้ามาผ่านทางช่องคอมเมนต์ โดยหนึ่งในคำถามที่มีการถามมากในวันนี้คือ กรณีของนายวรยุทธ์ อยู่วิทยา โดยนายธนาธรระบุว่า กรณีนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นที่ที่น่าอยู่มากสำหรับ VIP หรือคนรวยและคนมีอำนาจ แต่สำหรับคนธรรมดา คนที่หาเช้ากินค่ำ ประเทศนี้ไม่มีความเป็นธรรมสำหรับพวกเขา นี่คือสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจน นายธนาธรกล่าวต่อว่า ความสำคัญของกระบวนการยุติธรรม คือการเป็นหลักประกันของความเสมอภาค และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคม แต่ถ้าระบบยุติธรรมของสังคมไหนล่มสลายไปแล้ว สังคมนั้นจะไม่มีที่พึ่ง และประชาชนจะไม่มีทางออก ในวันที่ศรัทธาในองค์กรทางการเมืองทั้งหมดเสื่อมลง อย่างน้อยที่สุด หากกระบวนการยุติธรรมยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ คนจะยังมีความหวัง แต่ถ้าสังคมสูญสิ้น ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม ความขัดแย้งจะหาทางออกโดยสันติไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัว เมื่อเราเอาความยุติธรรมมาถือ ฝักฝ่ายทางการเมืองมาทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง อภิสิทธิชนในสังคมไทย ไม่ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของพวกเขา และปล่อยให้คนเล็กคนน้อยติดคุกติดตาราง อันนี้น่ากลัวมาก ก็หวังว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีที่พิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ ว่ารัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังกับการหาคนผิดมาลงโทษจริงหรือไม่ ปลดล็อกความแค้นธนาธรออกตัว หนุนนิรโทษกรรมผู้ร่วมชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกรณีที่อนุกรรมาธิการศึกษาการปฏิรูปทบทวน และแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเชิญแกนนำนปช.และกลุ่มพันธมิตรเข้าวางแนวทางสร้างความปรองดองว่าหลักการสำคัญของการสร้างความปรองดองคือการคืนความยุติธรรมให้ทุกฝ่าย เพราะเมื่อไม่มีความเป็นธรรมก็ไม่มีความสงบสุข และจากบทเรียนที่ผ่านมามีหลายฝ่ายที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ องค์กรอิสระ สื่อมวลชน และนักการเมือง ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังเป็นระเบิดเวลา ถ้ายังไม่แก้ไข ไม่ยอมรับความจริง อาจจะเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเห็นคือความรุนแรง วิธีหลีกเลี่ยงมีเพียงวิธีเดียวคือ การกลับเข้ามาหาข้อตกลงร่วมกันใหม่ ในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยที่ทุกฝ่ายยอมรับ ส่วนเรื่องแพ้ชนะให้ไปคุยในสภานายธนาธรกล่าว ส่วนที่รัฐบาลพยายามอ้างว่ามีการตั้งกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนั้นนายธนาธรกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากรรมาธิการชุดนี้มีความจริงใจอย่างไร ที่ผ่านมาก็สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตลอด ทำให้ขณะนี้ยังไม่เห็นความพยายามของฝ่ายรัฐบาลที่จะถอยจุดยืนของตัวเอง เมื่อถามว่าการนิรโทษกรรมจะเป็นทางออกหรือไม่นายธนาธรกล่าวว่ายังมีคนหลายคนที่ยังเจ็บอยู่จากความไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แกนนำหลายคนยังอยู่ในเรือนจำดังนั้นการคืนความเป็นธรรมให้คนเหล่านี้ถือเป็นการปลดล็อกความแค้นเคืองความโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ ธนาธรชี้เงินนอกงบต้องโปร่งใสกรณีศึกษา TOT และ CAT นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโพสต์เฟซบุ๊กชี้เงินนอกงบประมาณต้องโปร่งใสและ มีประสิทธิภาพส่งคืนคลังลดเงินกู้และเพิ่มเงินสวัสดิการประชาชนกรณีศึกษา TOT และ Cat Telecom โดยระบุว่า ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ 7 ของปีงบประมาณ 2564 รายงานรายรับนอกงบประมาณของหน่วยงานรัฐว่ารวมกันถึง 2.3 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น 69% ของงบประมาณแผ่นดิน 3.3 ล้านล้านบาทและรายงานรายจ่าย นอกงบประมาณจำนวน 2.2 ล้านล้านบาท เงินนอกงบประมาณคงเหลือยกมาจากปีงบประมาณ 2563 มีอยู่ 2.5 ล้านล้านบาท มากกว่าเงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ที่รัฐบาลกู้มาเพื่อต่อสู้การแพร่ระบาดโควิด-19 และเยียวยาประชาชนเสียอีก รายได้ในงบประมาณโดยมาจากภาษีประเภทต่างๆ เช่น ภาษีเหล้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีรายได้ นิติบุคคลเป็นต้น รายได้ประเภทนี้เมื่อจะนำมาใช้ จะต้องขออนุมัติและรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรในฐานะฝ่ายตรวจสอบและนิติบัญญัติสามารถตัดงบประมาณส่วนนี้ที่ไม่จำเป็นได้ ส่วนรายได้ประเภทเงินนอกงบประมาณคือรายได้ที่แต่ละหน่วยงานจัดเก็บได้เองและไม่ต้องนำส่งเข้าคลังเช่น ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ รายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย ค่าธรรมเนียมหน่วยงานราชการเป็นต้น รายได้นอกงบประมาณเมื่อหน่วยงานนำไปใช้จะอยู่นอกเหนือการตรวจสอบจากสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมองไม่เห็นรายละเอียด และไม่สามารถตัดงบได้ เงินนอกงบประมาณหลายส่วนถูกนำไปใช้เพื่อการบริการสาธารณะ และเพื่อสวัสดิการของประชาชนเช่น มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล กองทุนประกันสังคม หรือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นต้น ซึ่งปฏิบัติการเหล่านี้ต้องยืดหยุ่นและจัดการด้วยตนเองได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ดียังมีเงินนอกงบประมาณอีกจำนวนมากที่สามารถนำเข้าเป็นรายได้ของรัฐในงบประมาณได้ เพื่อการใช้จ่ายที่โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยผู้แทนที่มาจากประชาชน ควรเพิ่มรายได้กับรัฐ ลดภาระเงินกู้ ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนดอกเบี้ยในอนาคต ยกตัวอย่างกรณีของบมก. TOT และบมจ.กสท.โทรคมนาคมหรือแคท กระทรวงการคลังถือหุ้นทั้งหมดใน2บริษัท แต่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งทั้งสององค์กรนี้เป็นองค์กรที่ถูกสร้างขึ้นและเติบโตในโลกใบเก่า จากเดิมเป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม แต่เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป เอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งสององค์กรถูกแปรเปลี่ยนไป เป็นองค์กรที่จัดประมูลคลื่นความถี่ในกิจการโทรศัพท์มือถือ เมื่อเกิดการปฏิรูปการจัดสรรคลื่นความถี่ เกิดคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมขึ้น การจัดสรรและการประมูลคลื่นความถี่ก็ถูกดึงออกจาก TOT และ Cat Telecom รายได้ของทั้งสององค์กรเปลี่ยนไป จากเดิมรายได้หลักมาจากการให้สัมปทานคลื่นความถี่ให้กับเอกชนเปลี่ยนรายได้จากการให้บริการโทรคมนาคมโดยตรงกับลูกค้า และรายได้จากการให้เช่าโครงข่ายโทรคมนาคมกับเอกชน ปัจจุบันทั้งสององค์กรถือทรัพย์สินที่นับเป็นพื้นฐานของการ โทรคมนาคมสมัยใหม่ที่สำคัญเช่น เคเบิลใยแก้วนำแสง เคเบิลใต้น้ำ ท่อร้อยสายใต้ดินและเสาโทรคมนาคมเป็นต้น ทั้งสององค์กรมีเงินสดเพียงพอที่จะเป็นผลกลับคืนสู่รัฐอีกจำนวนมาก สิ้นปีบัญชี 2561 บริษัท TOT มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา 6-12 เดือน 25,466 ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร 98,814 ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด 3 ปีจากปี 2562 ถึง 2564 บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ 23,022 ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน 18,535 ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายจากการลงทุน 4,487 ล้านบาท ส่วนบริษัทแคทเทเลคอม สิ้นปีบัญชี 2561 มีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้น ตั๋วฝากเงินระยะเวลา 6-12 เดือน 70,392 ล้านบาท มีกำไรสะสมยังไม่จัดสรร 29,116 ล้านบาท จากแผนกระแสเงินสด 3 ปี 2562 ถึง 2564 บริษัทเงินสดรับสุทธิจากการดำเนินการ 46,589 ล้านบาท และเงินสดจ่ายสุทธิจากการลงทุน 24,090 ล้านบาท มีเงินสดรับจากการดำเนินการมากกว่าเงินสดจ่ายการลงทุน 22,499 ล้านบาท TOT ปันผลเพียงแค่ 150 ล้านบาท จากปีพ.ศ. 2561 ถึง 2564 หรือคิดเป็น 3.7% ของกำไรสุทธิรวมทั้ง 4 ปี ส่วนแคทเทเลคอม ปันผล 22,329 ล้านบาท จากกำไร 51,121 ล้านบาท ในช่วงเวลา 4 ปีเดียวกัน หรือคิดเป็น 43% ของกำไร ข้อมูลเหล่านี้บอกเราได้ว่าบริษัทมีเงินสดเหลือมากเพียงพอที่จะปันผลกลับให้กระทรวงการคลังที่มากกว่าแผนที่เป็นอยู่ แต่แผนงบประมาณกลับไม่เห็นว่ามีการพยายามเต็มที่จากกรรมการบริษัทที่จะปันผลคืนสู่รัฐในขณะที่ประชาชนกำลังยากลำบาก จำเป็นต้องเน้นย้ำในที่นี้ว่ากองทัพให้ความสำคัญกับการควบคุมการโทรคมนาคมและการสื่อสารมาก ด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการคุมโครงข่ายและองค์กรกำกับดูแลด้านการสื่อสารเพื่อปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรืออีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของกองทัพในกิจการวิทยุ โทรทัศน์ และโทรคมนาคม หลังการทำรัฐประหารในปี 2557 กองทัพได้แต่งตั้งบุคคลระดับนายพลเข้าดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทแคทเทเลคอม TOT และตำแหน่งประธานกรรมการกสทช.อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยทั้งสององค์กรกำลังอยู่ในช่วงของการควบรวมกิจการกันให้เหลือเพียงองค์กรเดียว เป็นบริษัทชื่อ National Telecom หรือ NT ตามมติคณะรัฐมนตรีเดือนมกราคมปี 63 ตามปกติหากมีการควบรวมกิจการในลักษณะนี้ก่อนการควบรวมบริษัท มักปันผลให้กับผู้ถือหุ้นออกให้มากที่สุด ที่จะเหลือเพียงพอให้บริษัทใหม่ดำเนินกิจการต่อ อย่าปล่อยให้กรรมการของบริษัทใหม่ทำงานอย่างสบายบนกองเงินสดมหาศาลในขณะที่รับค่าตอบแทนเดือนละ 400,000 บาท ผมเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปันผลออกมาให้มากที่สุดก่อนการควบรวม สององค์กรนี้เป็นเพียงตัวอย่าง เรายังเห็นรูปแบบการใช้เงินนอกงบประมาณเช่นนี้ในอีกหลายองค์กรรัฐ หากลองมองไปไกลกว่าสององค์กร นี่คือโอกาสของประเทศไทยที่จะปรับปรุงกองทุน รัฐวิสาหกิจ และองค์กรมหาชนต่างๆ องค์กรเหล่านี้มีเงินสดและรายได้อีกเป็นจำนวนมากที่สามารถเอามาสมทบงบประมาณส่วนอื่น ลดเงินกู้ลง ลดภาระดอกเบี้ยในอนาคต หรือนำมาดูแลความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้ นี่คือโอกาสที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ในการนำเงินกลับเข้างบประมาณให้โปร่งใส ตรวจสอบได้ ใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างแท้จริงใน